วัดบ้านใหม่ดอนแก้วตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลทาเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ คือสถาปัตยกรรมล้านนาและสถาปัตยกรรมไทยภาคกลาง ซึ่งจะเห็นได้จากซุ้มประตูด้านหน้าบริเวณภายในซุ้มมีการนำปูนปั้นมาทำให้เหมือนการแกะสลักลวดลายเป็นซุ้มคล้ายซุ้มคงลักษณะลวดลายในซุ้มทรงโค้งด้านบนตรงกลางเป็นรูปนกยูงและบริเวณบันไดทางขึ้นมีรูปปั้นตัวพญานาคโดยมีตัวหม่อมคาบลำตัวพญานาคเป็นสถาปัตยกรรมแบบทางล้านนาและบริเวณหน้าบันของพระวิหารมีการ ใช้ปูนปั้นเป็นรูปนารายณ์ทรงสุบรรณอยู่ตรงกลางหน้าบันด้านบนและยังมีการใช้ปูนปั้นลวดลายไทยตามบริเวณผนังและเสาของพระวิหารเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยภาคกลาง ศิลปาชีพบ้านแม่ตะไคร้ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลทาเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติและความเป็นมาของศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ตะไคร้ในปีพุทธศักราช 2525 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชินีในรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรบ้านแม่ตะไคร้และทรงทราบถึงความเป็นอยู่แร้นแค้นของราษฎรพระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการเพื่อพัฒนาอาชีพและส่งเสริมคุณธรรม เพื่อให้ราษฎรมีอาชีพที่มั่นคงถาวรพอกินพอใช้ตามอัตภาพและให้ยึดถือหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพการครองเรือนเพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎรในท้องถิ่นที่ใกล้เคียงโดยอาชีพที่ส่งเสริมคือการทอผ้าและการเย็บปัก